ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมากันอีกแล้วนะ ใน War Thunder วันนี้คลิปคลิปนี้จะเป็นคลิปข่าวสารเฉยๆนะคลิปล่าสุดก็เออประมาณเดือนกว่านะครับก็เออมันก็นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้ลงคลิปอะ แล้วก็จะมาคุยเรื่องข่าวสารกันนะครับผมว่าเรื่องที่ผมไม่ลงคลิปนั่นเองนะครับ ก็คลิปมันก็นานแล้วนะปกติก็เสาร์อาทิตย์มาหลายวันแล้ว คือผมควรลงคลิปได้แล้วถูกไหม แต่คือผมไม่ได้ลงไงคือมันก็เกี่ยวกับว่าใช่เนื่องจากก็คืองานเยอะแล้วก็สอบกลางภาคนะครับ ก็มันก็เลยยุ่งๆอยู่แชทบางแชทผมก็แชทไม่ได้ตอบเพื่อนด้วยซ้ำไป ผมเอ๊ะเพราะว่าผมอยู่กลุ่มหลายกลุ่มใช่ไหมกลุ่มกลุ่มปกติทั่วไปก็ เอ้ยไม่ค่อยได้ตอบไปนะ พอว่างก็ไปตอบมั่ง นะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างก็ยุ่งกับเมื่อกี้เรื่องคือ แฮก Free Fire แล้วก็ทำงานแล้วก็เรื่องการสอบ นะครับ ก็ก็มีอยู่แค่นี้ครับก็ ทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะคลิปเกมก็จะลงในวัยนี้นะครับผมแต่น่าจะได้น่าจะเป็นคลิป พี ยู บี จี มากกว่า เพราะว่าตอนนี้คลิป World Tank การ์ตูนสั้นต่างๆนานาก็ยังไม่คิดจะทำขึ้นมานะครับผมเนื่องจาก อะไรเกะกะต่างๆมันเยอะ นะครับ ก็ แค่นี้ครับก็ดีนะเพราะผมก็ปล่อยคลิปมาลงแล้วช่วงนี้ คือผมต้องรีบปล่อยคลิปมาดึกๆขนาดนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะคือมันก็ถึงโอกาสไงคือผมก็บอกว่าลงเลยดีกว่าคือก็กลัวว่าคนจะหายไปไงคือผมก็เลยต้องรีบลงนะครับผม ก็ตอนเช้าค่อยตื่นมาดูก็ดูได้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ว่าช่องนี้ เจ้าของช่องยังไม่ได้หนีไปนะครับอย่าคิดผิด งั้นก็ ยังไม่ได้ปิดช่องนะเออยังอยู่เราก็จะลงคลิปไปแหละนะครับลาก่อน See you again next time.